สวัสดีค่ะ พาไปไหนกับ Big Map Review วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ Chaweng Noiพูลวิลล่าสมุยค่ะ ห้องนี้นะคะทุกคนจะเป็นห้อง Deluxe Pool View ค่ะ ก็คือเราจะมองเห็นนะคะ เป็นวิวของสระว่ายน้ำข้างนอกนี้ และภายในห้องนะคะ เขาก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับทุกๆท่านนะคะ อย่างครบครันกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วที่นี่นะคะก็จะมีอีกโซนหนึ่งก็คือโซนนี้เลยค่ะ โซนนี้นะคะเราจะเรียกกันว่าเป็นโซนของพูลวิลล่านั่นเองค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ เชิญเข้ามาดูกันเลยค่ะ และห้องนี้นะคะก็คือ Deluxe Suite Pool Villa ค่ะ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันอีกเหมือนเดิมค่ะ นี่เลยค่ะมินิบาร์นะคะ อยู่ภายในห้องรับแขกค่ะ และเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโซนของห้องนอนกันเลยค่ะ ห้องนอนของห้องนี้นะคะ เตียงของเขาก็จะเป็นขนาด king size ค่ะ และความพิเศษของห้องนี้นะคะ ก็นี่เลยค่ะ โซนนี้นะคะที่จะให้ทุกคนได้มานอนอาบแดดค่ะ แล้วก็ส่วนของพูลวิลล่าส่วนตัวของห้องเลยค่ะ และห้องนี้นะคะก็คือห้อง two bedroom pool villa ค่ะ และความพิเศษของห้องนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีทั้งหมดสองห้องนอนและสองห้องน้ำใหญ่ๆเลยค่ะ นี่นะคะเราจะมาเริ่มต้นด้วยนี่เลยค่ะ ผัดไทยแซลมอนค่ะ grilled beef tenderloin steak ค่ะ red wine sauce กุ้งทอดราดซอสมะขามค่ะ ส่วนหอมๆชิ้นโตๆข้างหน้าของเรานี้นะคะ ก็คือไก่สะเต๊ะนั่นเองค่ะ ต้มข่าทะเลค่ะ pork chop mushroom sauce ค่ะ แล้วทริปหน้าพวกเราจะพาทุกคนไปที่ไหนกันอีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และก็กดกระดิ่งดิ้งๆให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย